หลังจากเช็คบิลไปแล้วเมื่อกี้นะครับ คุณเช็คบิลซ้ำไม่ได้นะครับ ในหน้าจอนี้เราจะมีการนับการเช็คบิลด้วย จะเช็คบิลซ้ำทำไงต้องออกครับ Escape อ่า ปุ่มแสดงโต๊ะเป็นสีฟ้าแล้วหมายความหมายพิมพ์บิลไปแล้ว เช็คบิลซ้ำเราอยากพิมพ์ภาษาอังกฤษครับ โอเค นี่เป็นตัวอย่างของบิลภาษาอังกฤษที่เราไม่ได้ใส่รายชื่อเอาไว้ ในช่องเมนูอาหารครับ ตรงนี้ อันนี้ ตรงต้องมีตรงนี้นะครับ ชื่ออาหาร ถ้าไม่มี อย่างนี้ครับ ไม่มี เวลามันพิมพ์ เวลาพิมพ์ก็จะเป็นแดดแดดออกมาเลยนะครับ แต่ถ้าเราสั่งรายการที่มีเมนูภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยนะครับ ขึ้นตั้งแต่ตอนคีย์เลยแล้วถ้าเช็คบิลเช็คตรงนี้นะครับ เช็คได้เลย ก็จะมีรายการออกมาแบบนี้นะครับ